สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ วันนี้ขึ้นเรื่องการลบนะคะ การลบโดยครูชนิดาแก้วสุกใสจากโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะ การลบวันนี้การลบจำนวนสองจำนวน จำนวนนับสองจำนวนในแนวตั้งทำได้โดยเขียนตัวเลขให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกัน แล้วหาผลลบทีละหลักโดยนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบ ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อนแล้วจึงหาผลลบนะคะนี่คือสรุปของการลบนะคะเอาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลบด้วย ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เวลาลบบอกแล้วหลักสำคัญคือวางให้ตรงหลักหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะอ่า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง หนึ่งลบ สี่ลบได้ไหมคะลบไม่ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งก็ต้องไปยืมสาม เหลือเท่าไหร่สามก็เหลือสองใช่ไหมคะมาเป็นยืมเวลายืมก็คือยืมเอามาสิบนะคะหนึ่ง สิบ สิบ สิบยืมเอามาสิบร้อยก็คือมีอยู่หนึ่งร้อยรวมกับสิบร้อยกลายมาเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสี่เหลือเจ็ดค่ะสองลบหนึ่งลบได้คราวนี้เหลือหนึ่งใช่ไหมคะสี่ลบแปดไม่ได้ก็ค่าสี่ก่อนเลยไปยืมเจ็ดเหลือหกอ้าวเพราะฉะนั้นตรงนี้มาเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบแปดเหลือหกใช่ไหมคะหกลบห้าเหลือหนึ่งดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะคะเอาข้อถัดไป อืม หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเอ็ด ลบด้วย เก้าหมื่นสิบ อ้าว หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งลบได้ไหมคะไม่ได้ไม่ได้ต้องไปค่าศูนย์ก่อนเลยไปยืมเก้าเหลือ แปดมาเป็นสิบใช่ไหมคะสิบลบหนึ่งเหลือเก้า แปดลบศูนย์ก็เหลือแปด ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ หนึ่งลบเก้าลบได้ไหมมีเงินหนึ่งบาทไปซื้อขนมเก้าบาทได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เราก็คาบหนึ่งก่อนไปยืมหนึ่ง หนึ่งออกเส้นหนึ่งเหลือศูนย์ใช่ไหมคะมาเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเก้าเหลือสองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เอาดูข้อถัดไป อ้าว ห้าสิบสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสองข้อนี้เยอะเลยลบด้วยสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วางให้ตรงหลักหลักสำคัญของการบวกและการลบก็คือวางให้ตรงหลักหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน ล้าน ร้อยล้านพันล้านสิบล้านไปเรื่อยๆเลยคราวนี้ลบทีละตัวสอง ลบสามได้ไหมสองลบสามไม่ได้ไม่ได้ต้อง ไปยืมเอาสี่ออกเส้นหนึ่งเหลือสามไปใช่ไหมคะเอารวมมาเป็นสิบสอง สิบสองลบสามเหลือเก้า สามลบเก้าลบได้ไหมไม่ได้ไปยืมเก้าใช่ไหมคะค่าสามก่อนไปยืมเก้าอ่าไปยืมเก้าเหลือแปดรวมมาเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าเหลือ ห้าเหลือสี่ แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด แปดลบห้าเหลือสาม เจ็ดลบสองเหลือห้า หนึ่งลบเจ็ดได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องไปยืม ใช่ไหมคะไปยืมสามเหลือสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่ สองลบสี่ลบได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไปยืมห้าค่าก่อนไปยืมห้าเหลือสี่รวมมาเป็นสิบสอง สิบสองลบ สี่เหลือแปดข้างหน้าไม่มีตัวลบดึงมาได้เลยดังนั้นหรือเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือสี่ร้อย ไม่ใช่สี่ร้อยแล้วครูเขียนผิดตรงนี้นะคะดูใหม่นะ ของครูผิดนะคะดูดีๆ ตัวนี้ผิดนะคะอ่า นับหนึ่ง สอง สามใส่ลูกน้ำใส่เครื่องหมายจุลภาคหนึ่ง สอง สามอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สี่สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะคะอ้าวสำหรับวันนี้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบห้า โดยให้นักเรียนเลือกทำมาเพียง สี่ ข้อนะคะมันมีทั้งหมด หก ข้อ ให้นักเรียนทำมาแค่ สี่ ข้อนะคะให้นักเรียนเลือก